สวัสดีครับ สวัสดีคนรักชวนชมนะครับ วันนี้ผมมาเดินงานนะครับ ไลฟ์สดกันเลยนะครับ งานเกษตรอีสานใต้นะครับ ที่ม.อุบลจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูโซน ฟักทองยักษ์กันดีกว่า ปกติผมมาในช่วงค่ำๆคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นะครับร่วมชมด้วยกันนะครับคนรักชวนชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานนะครับ อันนี้การยางแห่งประเทศไทย การยางยางพารา คนก็ยังคึกคักกันอยู่นะครับ ยังเยอะอยู่ วันสุดท้ายของงาน ติดไม้ติดมือนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้นะครับ ส้มโอบ้างมะม่วงบ้าง นี่วันนี้เราจะมาดู ว่าจะมาดูฟักทองยักษ์จะได้เข้าไปดูหรือเปล่า โหวิกผมเหมือนของจริงมากวิกปลอม เขาปิดเถอะ
เขากลัวเราไปหลอย
<laughs> วันนี้ไม่ได้เข้าไปดูข้างในเลยยังปิดอยู่ น่าจะหมดแล้ว นะ
หวงแหงมันแบบ
ต้นไม้ต้นในนี้จะมีต้น ที่อันนี้ลงไว้นะครับ ในนี้มีต้นมะเขือเทศ3ต้น เขาบอกว่าตอนก่อนจะเริ่มงานเนี่ยเป็นหมื่นๆลูกนะครับ ลูกของมะเขือเทศ แล้วก็มีฟักทองลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาดูในลานนี้ดีกว่า ในลานนี้เป็นลานกว้างๆส่วนมากที่คนเข้ามานะครับ ก็จะมา ถ่ายรูปนะครับ มาถ่ายรูปมาเดินเล่น ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสวนสัตว์ สวนสัตว์อุบลนะครับนำสัตว์มาให้ดูให้ชมกันนะครับ ไม่มีเก็บค่าเข้านะครับ ชมได้ฟรี หน้าสวนก็จะมีมัสคอตอยู่3เรียกตัวเนาะ3ตัวเนาะมีหมีแพนด้า มีหมีอะไรตัวสีน้ำตาล แล้วก็ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวแพะหรือเปล่า ไม่แน่ใจ กำลังยืนเต้น ผู้คนก็เข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้เป็น ลานถ่ายรูป ลานดอกไม้ ดอกมอสคอสก็จะเข้าไป โซนต้นไม้พ่อค้าแม่ค้าที่ไม้ว่า